คนต่อไปก็มีความรักเหรอ
คนต่อไปคือเขามีความรักแต่เป็นความลับที่เขาบอกว่าไม่ใช่ความลับนะเป็นความรักที่เขาบอกว่า
อืม
ก็ฉันยังไม่พร้อมไง
อุ๊ย
ฉันยังไม่พร้อมนะ
แต่ความรักมันเข้ามาเหรอ
แต่ความรักมันเข้ามาไม่ใช่ความลับอะไรก็คือคุณธัญญ่าอาสยาม
อ๋ออุ๊ยเขาโสดนี่
เขาโสดแล้วเขาก็ถูกจับตามองว่ากำลังซุ่มปลูกต้นรักกับนักธุรกิจหนุ่มไฮโซหรือเปล่า
ก็มีภาพคู่ด้วยกันไงพอมีภาพคู่เสร็จปุ๊บคนก็จับตามอง
ใช่ แล้วคนก็ถามว่าเอ้ยอันนี้คือยังไงคือแฟนไม้คือไอ้หนุ่มน่ารักอ่อนคนนี้คือน่ารักจ้าคือปัดข้างเล็กๆคือปิดหน้ามานิดๆอย่างเงี้ย
มีภาพคู่งี้เหรอ
ใช่คือ
ไปเจอธัญญา
ไปเจอธัญญาปุ๊บก็เลยถามว่าเป็นยังไงใช่หรือเปล่าไปถามธัญญาดูแหมฉันก็รู้หมอฉันว่าใช่เธอก็
ใช่หรือเปล่า
ก็จริงๆก็เพิ่งรู้จักกันค่ะจริงๆยังไม่ได้ถึงกับขั้นว่าจีบอะไรหรอกคือไปเจอที่อ่าลาวไปทำงานค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปรู้จักกันแล้วคุณลาล่าเขาก็ลั่นกล้องเร็วไปนิดนึงโอ้เพิ่งรู้เพิ่งรู้จักกันแล้วก็คุยกันทางโทรศัพท์เฉยๆค่ะยังไม่ได้แบบว่าเจอกันอีกเลยตั้งแต่นู่นก็เจอกันแค่ครั้งเดียวเองค่ะไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่แบบพัฒนาไป
อืม อา เขาดูแลเราดี นะ อืม แต่ อืม
มากมายอะไร
ครับอย่างณวันนี้คือเรายังไม่พร้อมเปิดใจให้ใครเลยเหรอ
ก็ก็คุยได้ค่ะคุยได้กับทุกคนแต่ว่าไม่ได้รีบเรื่องความสัมพันธ์ว่าจะต้องแบบว่ารีบไป
อืม
ถึงเป็นแฟนหรือว่ารีบขยับสถานะเพราะว่าใจเราก็ยังแบบว่าเรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมที่จะใช้คำว่าแฟนกับใครก็ยังหวงความเป็นโสดอยู่เรารู้สึกว่าเวลาที่เราโพสต์โสดโพสต์อะไรมันรู้สึกกระชุ่มกระชวยดี <laughs>
ยังไม่โพสต์หรือยังไม่ลืมนะ
อ่ะยังไม่โพสต์ดีกว่า
<chuckles>
ใครอยากคุยก็เข้ามาคุยได้ศึกษากันไปเรื่อยๆเป็นพี่เป็นน้องกันสบายๆชิลๆดีกว่า
อืม
ใช่ไหมไม่ใช่ไหมป้าเขาบอกแล้วว้า
แม่เข้า มาแล้ว
คือมันแอบเมาคน
<laughs>
ธัญญาฉันก็ต้องเมาใช่ไหมล่ะเพราะว่าธัญญาเขาก็บอกเลยว่า คือยังไม่พร้อมจะมีใคร
จริงๆแล้วเนี่ยเราเคยเจอธัญญาแล้วเราเคยถามเรื่องนี้
จ้า
เขาก็เล่าให้ฟังเหมือนที่เขาเล่าเมื่อกี้เล่าสองรอบก็เหมือนกันเลยนะเป๊ะปะมาก
อ่า
หนุ่มนักธุรกิจเราคนนี้เขามีอีเวนต์แล้วเขาก็จ้างนักแสดงไทยคนดังไทยไปร่วมงานเขาเขาก็ถ่ายภาพคู่แบบนี้เกือบทุกกับทุกคน
จ้า คนก็เลยไปผสมลงว่าเอ้ยธัญญาเธอ
เพราะว่าธัญญาโสดไง
โสดได้ไม่นานไงก็เนื้อหอมใช่ไหมล่ะแล้วหนุ่มนักธุรกิจเราก็น่ารักแล้วก็มั่งมี
แป๊บนึงนะ ล้ำมากเลยเนี่ย
อะไรเหรอ
รู้เลยว่าเป็นสายเผือกล้ำเขาเขาอีก
อ๋อคือว่ามันอยากคุยกับคนไงมันแบบ
เออ
อย่างนี้ไงเวลาเมาคันปากค่ะอย่างนี้
ไงไง คันปากต่อได้ไหม
คันปากตอบมันเรื่องของใครพอจบจากธัญญาไปแล้วว่าไม่ใช่